มามาที่ร้านไก่นะวันนี้ ไก่ย่างวิเชียรบุรีเป็นสร้อยนะ สร้อยไก่ย่างวิเชียรบุรีนะครับอร่อยมาก
นอนหนาเจ้าเดิม
เจ้าเดิมนะ ยังไม่เปลี่ยนนะยังเจ้าเดิมนะครับ
เพิ่มเติมน้ำหนักขึ้น
เพิ่มเติมน้ำหนักขึ้นเลยปีนี้ ระวังหม้อนั่นลูก เออระวังหม้อ ดูน้องเล่นใช่ไหม กี่ขวบแล้วครับเนี่ย
สามขวบครึ่งอะ
อ๋ออ๋อ
ตัวใหญ่
เออ นี่ก็สามขวบนิดๆนี่ใหญ่มากเลยเนี่ยออกมาสี่โลกว่า
โอ้ย โรงเรียนยังลูก
ยังครับ
ยัง
หนูยังไม่เข้าโรงเรียน
โอ้นี่คุยรู้เรื่องกว่านี่
คุยรู้เรื่อง
เอาไปโรงเรียน